สรุปกิจกรรมเหินเวหาแห่งตำนาน 3 นกแห่งเขตคันโตมาเป็นไดแม็ก สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นี่ฮะต้องมีย่งมีเย่อะไรกันตลอดเวลานะฮะก็กิจกรรมพิเศษนะครับ กิจกรรมเหินเวหาแห่งตำนานพิเศษยังไงเพราะว่านี่คือครั้งแรกนะฮะ ที่ นะฮะ Legendary จะได้เป็นไดนาแม็กนะฮะ ก็จะมีฟรีเซอร์ ธันเดอร์ ไฟเยอร์ เปิดตัวไดแม็กในโปเกมอนโก นะฮะ ก็ต้องเตรียมตัวนะฮะพบกับ ทั้ง3นกนะฮะเจ้าแห่งเวหา นี่ นะฮะโดยจะเริ่ม ก็คือวันจันทร์สุดแม็กนะฮะ วันที่ 20 ถึง 3 กุมภา นะครับ ก็วันจันทร์เนี่ยจะเป็นการเปิดตัวคือเอาง่ายๆก็คือจันทร์นี้สมมติจันทร์ที่ 20 เปิดตัว นะฮะฟรีเซอร์ จันทร์ต่อไปก็ธันเดอร์จันทร์ต่อไปก็ไฟเยอร์อะไรประมาณนี้แล้วก็อยู่ทั้งอาทิตย์เลยนะครับเอาง่ายๆแบบนี้ นะครับก็จะเป็น น่าจะเป็นไดแม็ก5ดาวนะ5ดาวก็ วันจันทร์สุดแม็กเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 1 ทุ่มนะฮะตามเวลาประเทศไทย นะครับ ก็วันที่ 20 จะเป็นฟรีเซอร์ 27 จะเป็นธันเดอร์นะฮะแล้ววันที่ 3 จะเป็นไฟเยอร์นะครับอาร์ติคุโนแซปดอท นะฮะก็จะมานี่ นะฮะ เป็น5ดาวนะแล้วก็มีลุ้น shiny นะครับแล้วก็จะมี Battle Max นะครับ จะเป็นช่วงเวลาอย่างที่ผมบอกว่าเป็นอาทิตย์อาทิตย์แหละนะครับ วันที่ 20 ถึงวันที่ 27 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะย้อนกลับไปเนี่ย20 ถึง 27 จะเป็นฟรีเซอร์นะ20 ถึง 27 จะมีฮิโตคาเงะหรือว่าชาแมนเดอร์นะครับ ตัวนี้ก็ร่าง 3 ก็ใช้งานได้หลากหลายนะตัวไดแม็กก็เอาไปตีได้ นะครับหรือเอาไป PVP ก็ได้ไปตีบอสตียิมก็ได้นะครับ ดันบั้นตัวนี้เป็นตัวที่ผมบอกว่าให้หามาเก็บนะครับร่าง 3 เหมือนกันเลยใช้งานได้หลากหลายมากนะฮะส่วนที่บานี่ก็เก็บ candy ไปก่อนนะฮะหาตัว IV ดีๆเก็บไว้นะฮะ ส่วนฟรีเซอร์ นะฮะ ก็จะอยู่นะฮะ20 ถึง 27 นะ1อาทิตย์นะครับตีคนเดียวไม่น่าได้แต่ว่าไม่แน่ ผมกำลังเตรียมตัวดูอยู่นะครับว่าเฮ้ยตีคนเดียวได้หรือเปล่าแต่ว่ายากอยู่นะครับขนาด3ดาวยังยากเลยนี่5ดาวก็อาจจะต้อง2 ID นะ2 ID นะฮะหรือ4 ID อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาทำจัดตัวของฟรีเซอร์ด้วยนะครับว่าเอาตัวอะไรไปตีดีตามความคิดเห็นของผมนะ ที่คำนวณไว้แล้ว วันที่27ถึง3กุมภาครับนะฮะลืมบอกไปคลิปนี้นะฮะคนที่เป็นสมาชิกเขาได้ดูก่อนนะรวมถึงคลิปจัดตัวด้วยก็จะได้ดูก่อนเลยนะครับ จะได้หาตัวได้ถูกนะฮะ27ถึงวันที่3กุมภาจะเป็นฟูจิกิดาเนะนะฮะร่าง3ก็บอกว่าใช้งานได้หลากหลาย นะฮะร่าง2ยัง PVP ได้เลยนะครับ ฟรีจิโอครับเก็บไว้ตีบอสเอาไว้ตีนี่แหละฟรีเซอร์เอาไว้ตีพวกนกนี่แหละนะครับ ซารุโนริเก็บไว้ก่อนหาตัวดีๆเก็บ candy ไว้นะครับ ธันเดอร์นี่มาแล้วแซปดอทนะฮะตัวนี้ตีบอสได้แล้วเอาไปลง PVP ได้ด้วยนะ แต่ว่าไดแม็กไม่รู้ได้มาจะเป็น PVP ได้หรือเปล่าอีก 1,500 นะครับ ตัวนี้ตีง่ายแน่นอนนะฮะตัวนี้เดี๋ยวผมจัดตัวรอไว้แล้วนะครับ วันที่27ถึงวันที่3ครับนะฮะจะเป็นฟูจิกิเฮ้ยผิดหรือเปล่า นี่ผิดน่าจะเป็นเต่านะเต่าผมใส่ผิดนะครับโอ้ใส่ผิดนี่ นี่ฮะวันที่3ถึงวันที่10กุมภาจะเป็นเซนิกาเมะนะครับแครป ก็เก็บไว้ตีบอสได้นะจริงๆนะฮะ เซนิกาเมะนะฮะก็ร่าง3ก็เอาไปตีบอส TP ได้นะฮะแมสซอนก็หา IV ไปนะฮะ โอ้อันนี้ผมใส่ผิดเดี๋ยวขออภัย อ่ะมาแล้วนะฮะไฟเยอร์ไดแม็กนั่นเอง นะฮะไฟเยอร์ก็ตีบอสได้นะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับตัวไดแม็กข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวตีตัวข้างล่างนี่เห็นไหม เพราะว่าอะไรอย่างฟูจิกิดาเนะหรือฟิจิโอหรือซารุโนริเนี่ยฮะจะทนท่าไฟฟ้านะครับนี่2ตัวนี้นะฮะ แล้วก็อย่างตัวนี้ก็นะอาร์ติโคโนแพ้ไฟดันบันก็มีท่าหินนะท่าเหล็ก นะฮะฮิบานี่ก็มีท่าไฟอะไรเงี้ยนะครับแต่เรามีตัวดีกว่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาจัดตัวกัน นะครับก็กิจกรรมจะเริ่มเป็นช่วงๆนะฮะเริ่มจากวันจันทร์ที่20ไล่ไปเรื่อยๆ3อาทิตย์ เราเจอไฟเยอร์ธันเดอร์แล้วก็ฟรีเซอร์นะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมก็ข้อมูลแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมีข้อมูลต่อเนื่องนะฮะ แน่นอนครับคนที่เป็นสมาชิกเขาจะได้ดูก่อนนะฮะส่วนคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ จะได้ดูก่อนกิจกรรมเริ่มนะฮะอยู่ดีนะโอเคนะฮะก็สามารถสนับสนุนช่องได้นะครับผมกดไลค์ก็ได้คอมเมนต์ก็ได้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วแต่ถ้าใครอยากสนับสนุนมากๆนะฮะ สนับสนุนค่ากาแฟผมนะฮะเดือนละ20 บาทเองนะครับหรือสนับสนุนค่าข้าวก็เดือนละ50 บาทนะฮะก็ขอบคุณที่ทุกคนสนับสนุนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ